สวัสดีค่ะวันนี้จะพาน้องมาทำปลานีโมจากจานกระดาษกันค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ กาว แล้วก็กระดาษ A4 แล้วก็ดินสอ สเตปเปิลสีเทียน จานกระดาษ และกรรไกร เรามาทำกันเลย อย่างแรกเราต้องพับกันก่อน แล้วเรามาพับกระดาษ นี่ก็พับเสร็จแล้วต่อไป เดี๋ยวเราก็มาแปะตาค่ะ ใส่กาวนิดหน่อย ได้แล้ว เราก็จะแปะตาประมาณตรงนี้ และ ตาอีกข้างหนึ่ง เท่ากันไหม หรือ นี่ ต่อไปเราจะมาวาดครีบ
น้องวาดครีบเป็นไหมครับ น้องมาช่วยพี่วาดครีบเร็วเดี๋ยวน้องจะมาช่วยพี่ระบายนะครับโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ ให้น้อง ลองวาดครีบสิ ครีบปลาโค้งๆวาดครึ่งวงกลมโค้งๆวาดเลยครับ เก่งมาก
สี่เหลี่ยม แล้วชวนน้องมาระบายสีตัวปลากันนะคะ ไอยามาระบายสีเราก็จะมาสลับสี
น้องเอาสีอะไรครับเนี่ยน้องระบาย
สีส้ม
สีส้มน้องมาระบายครับ น้องอยากให้ปลาสีอะไรบ้าง
อยู่ในสีส้มน้อง
อ่ะ มาช่วยพี่ระบาย
หนูระบายแล้ว อันนี้ใช่ไหม
นั่งลงครับนั่งลงนั่งลง
ระบายอันไหนก็ได้
พี่ระบายตรงนี้ก็ได้ลูกพี่ระบายตรงนี้มือจะได้ไม่โอเค
โอ้ยเอามาเบียดไอ้หยงไม่เอาตรงนี้
แบ่งกันครับแบ่งกันช่วยกันช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆเกล็ดปลาเยอะไหมลูกเกล็ดปลาเยอะไหมเยอะไหมครับ
แม่
ครับ
มันเหมือนไข่เลย
เหรอ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นน้ำ
เหรอครับ ระบายสีเร็วๆๆช่วยกัน
แม่นี่คืออะไร
นี่นะคะระบายสีเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาวาดหางกับครีบนะคะ วาด
เป็นรูปอะไรคะ
เป็นลูกหมู
ครีบ แล้วเราก็วาดหาง ต่อไปเรา ระบายสี
อ้าวอายาช่วยพี่หยงระบายสีหางแล้วครับ
ระบายสีหางอันนี้
อ่ะระบายสีหางครับ
ระบายสี
เอาออกมาเลย
อ่ะเอาออกมาก็ระบายด้วยครับ อายาจะเอาครีบสีอะไรครับ
นี่สีนี้
อ่ะสีนี้อ่ะระบายครับหนึ่งนี่ครับนี่ครับ อ่ะเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านอ่ะไม่แย่งกัน อ่ะ
แม่หนูจะระบาย
ครับระบายเลยครับ
ทำไมยาทำเหมือนหนูอ่ะ
อายุน้องพร้อมเสียงอายุ
อ่ะระบายเลยครับ
ต้องวงวงใช่ไหม
เราระบาย สีหางกับครีบเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาตัด นี่นะคะเราก็ตัด แล้วก็ตัดครีบและหาง
อายุน้องเห็นอายุ
แล้วก็ระบายสีเสร็จแล้วเราก็จะเอามาติด
อังเห็นอายุในเนี่ย
ครับอายาไปดูซิหางอ่ะติดยังไง ไปดูซิ
หางแล้วเราก็เอาสเตปเปิลนะ
อ่ะไปช่วยพี่สิ
เดี๋ยวตั้งดีๆก่อนต้องเอาหางยาวข้างล่างหางยาว เอาขึ้นหน่อย ต่อไปเราก็จะมาติด ครีบ กัน ก็เอากาวมา ติดด้านนี้ ก็
พ่อแล้วมือถือหนูอ่ะ
ตรงนี้
ครับ
นี่นะคะปลาเสร็จแล้ว
ครับอ่ะเยี่ยมครับ
ก็ขอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่ง